ประกาศรายชื่อผู้ตัดสินเป่าเกมรีโว่ไทยลีกแมตช์เดย์ที่ 28 ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อผู้ตัดสินที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2023-24 แมตช์เดย์ที่ 28 หลังการจับสลากผู้ตัดสินสุ่มแบบแรนดอมเพื่อความโปร่งใสและเห็นพร้อมกันทั่วประเทศผ่านการถ่ายทอดบนแฟนเพจไทยลีกและ FA Thailand เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันที่ 10 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกา BG ปทุมยูไนเต็ดพบขอนแก่นยูไนเต็ดณ BG สเตเดียมผู้ตัดสินนาที ชูสุวรรณผู้ช่วยผู้ตัดสินชวลิตภูลประสิทธิ์วัฒนาชนชนกุลผู้ตัดสินที่ 4 ซาปูดิงกาหลงผู้ตัดสิน VAR สรายุทธจักเงินผู้ตัดสินวรพงษ์ประเสริฐศรีวันที่ 11 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิการาชบุรี FC พบเมืองทองยูไนเต็ดณดราก้อนโซล่าปาร์คผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อนผู้ช่วยผู้ตัดสินตูวายูโซกูจิชัยยาศรีพักผู้ตัดสินที่ 4 ปวราศรีจันทร์ผู้ตัดสิน VAR วรินทร์สัสดีผู้ตัดสินกสมลอยมาเวลา 18:30 น.สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบนครปฐมยูไนเต็ดณสิงห์เชียงรายสเตเดียมผู้ตัดสินอาคมเจริญสุขผู้ช่วยผู้ตัดสินราวุฒนาคริตอภิชิตโนพวนผู้ตัดสินที่ 4 อูเสนยาลาผู้ตัดสิน VAR อนุสรณ์หนูแก้วผู้ตัดสินวิเชษฐ์เกตแก้วเวลา 20 นาฬิกาสุโขทัย FC พบโปลิศเทโร FC ณทะเลวสเตเดียมผู้ตัดสินวิศเวชสังนครผู้ช่วยผู้ตัดสินณัฐพลมาลาวรัญยูชมโกศลผู้ตัดสินที่ 4 เอกชัยเพชรฉ่ำผู้ตัดสิน VAR มงคลชัยเพชรศรีผู้ตัดสินโชติรวีทองดวงวันที่ 12 พฤษภาคมเวลา 17:30 ชลบุรี FC พบ PT ประจวบ FC ณ ชลบุรี UTA สเตเดียมผู้ตัดสินกชภูมิมีศรีเดชาผู้ช่วยผู้ตัดสินภัทรพงศ์กิจสถิตสุเมธเปียสิริผู้ตัดสินที่ 4 ถาปกรณ์ทองก้อนผู้ตัดสิน VAR นิวัฒน์อินสะอาดผู้ตัดสินราชันดาวังปาเวลา 18 นาฬิกาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบการท่าเรือ FC ณช้างอารีนาผู้ตัดสินต่อพงษ์สมสิงห์ผู้ช่วยผู้ตัดสินภูลสวัสดิ์สำราญสุขยศพลทองพรมผู้ตัดสินที่ 4 วีรพลเมาแพ้วผู้ตัดสิน VAR วินัทโพพัฒน์ผู้ตัดสินธานินรื่นจิตเวลา 19 นาฬิกาทรูแบงคอกยูไนเต็ดพบตราด FC ณทรูสเตเดียมผู้ตัดสินวรินทร์สัสดีผู้ช่วยผู้ตัดสินบินหลาปรีดาธเนศชูชื่นผู้ตัดสินที่ 4 คมกริชผลประสิทธิ์ผู้ตัดสิน VAR ชัยฤกษ์งามสมผู้ตัดสินภูเบศเหล็กผาวันที่ 13 พฤษภาคมเวลา 18:30 น.ลำพูนวอริเออร์พบอุทัยธานี FC ณสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนแม่กวงผู้ตัดสินศิวกรผู้อุดมผู้ช่วยผู้ตัดสินสุริยาหลีอินราเชนศรีชัยผู้ตัดสินที่ 4 พานุมาตรพันสโมผู้ตัดสิน VAR นพเดชเมืองงามผู้ตัดสินคมสันคำแผ่นผู้ตัดสินถูกพักการปฏิบัติหน้าที่ 1 ท่านไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ 1 ท่าน